ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Forager part ที่ไม่รู้เท่าไหร่ช่างมัน <laughs> ภารกิจวันนี้เราจะ จ้า ตกกระจายหมด ลืมเลย อ๋อ เราจะมาอัพแต้ม skill ก่อนอันดับแรก มีห้า skill อันที่ไปแอบฟาร์มมาตั้งนาน ที่นานเลยคือเล่นมั่งไม่เล่นมั่งนะ <laughs> ไม่เลยนาน อันนี้เต้าหลอมทำงานเร็วขึ้น เต้าตีเหล็กทำงานเร็วจึ้น แบม นี่อะไร ธนาคารสร้างเหรียญเร็วขึ้น เออ ตอนนี้ต้องการมากเลย อืม โต๊ะทำงาน เอ้ย ไม่ใช่โต๊ะทำงาน โต๊ะงาน อันนี้อะไร เอ้ย ปลด ปลด ปลดไปเถอะ เดี๋ยวนะครบก็ต้องตดปลดล็อกอยู่ดี ขี้เกียจอ่านแล้ว โทษดี <laughs> เป็นไงบ้างทุกคน ลอยกระทงที่ผ่านมาได้ไปลอยที่ไหนกันนะเฮ้ย มันบัก เฮ้ย ไปลอยกระทงที่ไหนมา เราเหรอ เราไม่ได้ไป เราอยู่บ้าน จริงๆก็เบื่อแล้ว ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันแหละ ต่อไปก็จะมาทำ ไหนไม่ใช่นี้ ไหนวะ เอ้ย ชอบเล่นทีเผลอนะมึงอะ ไม่ ทำอะไรดี อันนี้ ทำพวกก็ได้อะ อืม แล้วก็ ไม่มี เอ๊ะ เราว่าปลาฟาร์มหมดแล้วเหรอวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติด อันนี้ไง หนึ่งอัน มันต้องใส่ ไม่ใช่นี่หว่า ต้องข้างบนสิ เออ แล้วต่อไปก็จะมาซื้อ มีอยู่สี่พัน อันนี้ไปเลยละกัน ได้อยู่ ร้อยเดียว ถนนหนทาง อ่ะ แล้วกูจะไปยังไงอะนี่ เอาได้อยู่ อะจึกอะจึกอ่ะอืม นิดหนึ่งก็ขวางนะพวกมึง เออ ชวบ ฮ่าฮ่าฮ่า easy ได้นี้มา เพิ่มเลยดี เพิ่มเพิ่มพลังแล้วกันเพราะรู้สึกพลังเปลืองมากเลยจุดนี้ อืม นะ อืม อืม อ่ะเต็มโอเค ไปไปทำอาวุธต่อ ต้องใส่พวกนะให้ทำไม่ได้ น่าจะได้แค่นี้แหละ ชวบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ่ะนี่ไงได้เสร็จแล้ว ได้แล้วอาวุธใหม่ พลั่วกระดูก ต่อไป ดาบเอามา โอ้ยติดอะไรวะ โอ้ยมันติดอะไรเนี่ย อ่ะติดอะไร อันนี้ก็ได้อ่ะ อืมคันธนูเหรอกะโหลกไม่ได้โอ้ my god เอ๊ะสร้างอะไรได้ยัง เออ อันนี้ไง เออยังไม่ได้อะ อะไรวะ เนาะ เซ็ง อืม อืม นี่แน่ มันใส่กระโดดอยู่ได้ ไอจะดอกดอกมันชื่อดอกนะเมื่อกี้ลืม ข้างบนน่าจะมีต้องไปดูข้างบน อ่ากระเป๋ากระเป๋าเอากระเป๋าด้วยอ่ะ โอ้ อ่ะบูทบูทบูทเอาไปให้หมดรูปภาพนี้ทำได้เยอะแยะเลย แท่งทอง โอ้ได้เยอะได้เยอะอยู่ ทำอันนี้ก็ได้เลย โอ้เยอะ เมื่อกี้ให้จับอะไรนะเต่าทองใช่ไหม เต่าทองทองเจือ เออเออ หมด เอ็ม เอ็มเอามาให้หมดก็ได้อะ <laughs> ทุบเอ้ยไม่ใช่จะทุบซ่อม ได้แล้วดอดาบดอดาบ มาอีก เออ ได้ละสองอัน มันให้จับ นี่ไง เดี๋ยวจะบอกนะว่า เดี๋ยวดูนะว่าอันนี้กำลังจะบอก เดี๋ยวพอต้องการมันจะไม่มี ห้า ครบ <laughs> ก็มันมีอยู่แล้วอะเนาะ ทุบทุบ อ่ะ เป้ เก็บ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  มันให้ใช้มันใช้เท่าไหร่นะ ลืม ใช้เท่าไหร่นะ เยสิบ อ่ะ มีอีก เอาไป เย่ ได้กระเป๋าแล้ว กระเป๋าสตางค์กลาง เหรียญมีค่าอีก อาจจะ ทำของรัวๆพาร์ทนี้ อ่ะ มูดโลหะ งอกขึ้นโอกาส อืม โจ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  ได้ยัง ยังไม่ได้ อือหือ อือหือ แต่ละอย่าง เฮ้ อ่ะ อ่ะ ไม่น่าจะพอ หยุดก่อน เด้อ จุบจุบจุบ ของมันไม่พอนี่ โอเค อ่ะ ปวดหัวมากเลยตอนนี้ทุกคน ไมเกรนขึ้น อยากเห็นสภาพแดดตอนนี้จังเลย <laughs> เอ้ย ไม่ใช่หรอก ช่วงนี้ก็มีเรื่องคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลา ถ้ามันจะปวดก็ไม่แปลก เพราะทุนเดิมมันก็ปวดอยู่แล้วด้วยแหละ เย้ เพิ่มกระเป๋ามีสี่ช่อง เย้ หมดยัง หมดเถอะ ขี้เกียจทำ พลาสติก ยังไม่น่าจะได้ง่าย อืม เดี๋ยวแต่ถุงมือ เนี่ย มีอะไรอีกไหม กะโหลกมันต้องไปทำ เนี่ย มันต้องสร้างอันเนี้ย ไม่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  นี่ เออ เกะกะ เนี่ย สร้างอันนี้ จะถามว่าทำไมไม่สร้าง สร้างได้ยัง ยัง ต้องไปปลดล็อกข้างบนอีก นี่ ข้างบนสุดนู่นเลย อืม นั่นแหละ ก็อย่างเห็นราคาแหละ เป็นหมื่น รออีกยาว <laughs> เฮ้ จูจุดจุดจู เร็วๆสิเฮ้ย เย้ได้เยว ถุงมือโลหะ โอ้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  อันนี้มันได้เท่าไหร่วะ อ่านั่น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  เอานี่ไง ตังค์มันเยอะขึ้น ตอนแรกมันอยู่ร้อยกว่าบาทเอง โอเค นี่นี่นี่เดี๋ยวสำหรับ Forager ฉบับมือถือก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เราฟาร์มของให้มันเยอะๆก่อน อุ้ยของแต่ละอย่างได้เยอะมาก ยากมากเลยเฉพาะตังค์เนี่ย เกมนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ฝากเซิร์ฟเวอร์ Discord ช่อง YouTube เราด้วยนะคะ เข้ามากันเยอะนะทุกคน นี่คือช่องทางช่วยเหลือของเราต่างๆนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ